อายก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมนะคะ Roblox นั่นเองกันอย่างใน map ที่คนทั้งในเกม Roblox เนี่ยน่าจะรู้จักกันนะคะสำหรับ map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองนะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเอาที่จริงแล้วเนี่ยคือเคยเล่นมาครั้งหนึ่งแต่เมื่อเกือบจะปีหนึ่งได้แล้วนะคะเล่นไม่เป็นฟาร์มไม่เป็นเลยนะคะสำหรับ map Blox Fruits เนาะแต่ว่าในคราวนี้เนี่ยที่กลับมากันอีกครั้ง ก็เพราะว่าทาง map เขาเนี่ยได้มีอัปเดตนะคะช่วงวันคริสต์มาสก็ไหนๆเนี่ยมันมีอัปเดตเนาะก็คือแบบลองเข้ามาเล่นดูสักครั้งหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเห็นทางคอมเมนต์ก็อยากให้เรามาลองเล่นเจ้าตัว map Blox Fruits ด้วยนั่นเองในส่วนของเจ้าตัว map นี้นะคะเหมือนจะมีเป็นระบบอัปเดตช่วงวันคริสต์มาสเข้ามาสำหรับทางไอ้เจ้าตัวเกม Blox Fruits เนาะแล้วก็เหมือนจะมีเป็นพวกเกาะมงเกาะใหม่อะไรอย่างนี้นะคะ คือมันเยอะมากๆก็คือแบบก็น่าสนใจอยู่แหละมีพวกกิจกรรมอะไรอย่างนี้เข้ามาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะโอเคสำหรับเราไหมนะ เราอาจจะยังเล่นไม่เป็นเท่าไหร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะถือว่ามาลองเล่นแบบใหม่เลยละกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ในส่วนของเจ้าตัวคลิปนี้ก็จะมีการแจกโค้ดใหม่ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของทางเกม Blox Fruits สำหรับใครที่ยังไม่ไปใส่เนาะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู น่าจะเป็นเกาะเกาะใหม่มั้งคิดว่าถ้าทุกคนเปิดแบบว่าภาพสุดใช่ไหมนี่มันจะคล้ายๆกับ Candy Cane นะคะจะอยู่ตรงฝั่งโน้นเดี๋ยวเราจะลองไปที่เกาะโน้นดูว่ามันจะเป็นอะไรยังไงสำหรับเจ้าตัวกิจกรรม Xmas ของทาง Map Blox Fruits นั่นเองแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันนะคะ ก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเน้องส่วนสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะ สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลย แล้วก็ขออภัยในเรื่องของหนึ่งเลยก็คือเล่นแบบนี้ไม่เป็นนะคะ ก็ใครที่เล่นเป็นอยู่แล้วเนี่ยดูคลิปนี้แล้วมันขัดใจอะไรไงก็ขออภัยด้วยสองเรื่องเสียงแทรกกับเสียงของเราในคลิปมันอาจจะแปลกๆไปนะคะ ก็ขออภัยเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูโค้ดเนี่ยจะอยู่ช่วงท้ายคลิปเลยก็สามารถไปดูกันได้เลยนะคะสำหรับโค้ดนั่นเองโอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยละกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเจ้าตัวอัปเดตของเจ้าตัวทางแบบ Blox Fruits เลยดีกว่าว่ากิจกรรมวันคริสต์มาสของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยมั้งเหมือนเราต้องไปดูที่ร้านค้ากันสักหน่อย มีอะไรแบบเพิ่มเข้ามาบ้างนะคะไม่ได้เล่นนานมาก ไหนดูซิมีอะไรให้เราดูบ้างเอ่ยสำหรับผลปีศาจผลปีศาจนะคะโอเค มีผลอื่นบ้างไหมเนี่ย ผลโอ้โหผลอะไรบ้างเนี่ย ผลโคตรเยอะเลย มีผลมังกร ผลสัตว์ป่า สปิริตนะคะโอ้โห ผลโคตรเยอะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนจะเป็นผลนี้มั้งเป็นผลใหม่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ผลปีศาจเนาะนี่เป็นคล้ายๆกับพายุหิมะนะคะ อะไรประมาณนี้ให้เข้ากับธีมช่วงคริสต์มาสฤดูหนาวนั่นเอง แล้วก็อย่างต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องไปที่เกาะนู้น โอ้โห แล้วการเล่นคนแรกครั้งแรกเนี่ยโคตรลำบากเลย ก็คือต้องไปฟาร์มสักหน่อย มีไอ้นี่ซื้อปะขออนุญาตซื้อเรือแบบ <laughs> เรือเริ่มต้นน่ะ นี่คือเรือเริ่มต้นของ Blox Fruits เหรอ โอ้ยเอาว่า เดี๋ยวนะมันขับยังไงเนี่ยอ๋อต้องนั่งตรงนี้ โอเค ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีอยู่ฝั่งโน้นเนาะ เป็นเกาะเริ่มต้นนะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเกาะเริ่มต้นนี้มันจะมีเกาะใหม่เนาะ อีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองเห็นเป็นรูปทรง candy cane เมื่อกี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกาะใหม่นะคะ ที่เขาได้ทำการ add เข้ามา ตรงไหน ตรงนู้น เออ นี่เป็นการเล่นครั้งแรกกลับมาเล่นครั้งแรกจริงๆนะคะ ดูดิ เลเวล 1อยู่เลย มีเงินอยู่แค่นี้เอง Oh my goodness โอเค อันนี้เราขออนุญาตไปดูเกาะใหม่กันสักหน่อยไปส่องๆดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง น่าจะใช่มั้งเกาะของขวัญเกาะหิมะ เกาะอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับคริสต์มาสเนาะ ก็ถือว่าดูดีอยู่นะ ไม่รู้ว่าแบบ Blox Fruits เนี่ยเขามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ เราเล่นเมื่อ 1 ปี 2 ปีที่แล้วนี่แหละจำไม่ได้ คือนานมากจริงๆ อุ๊ย มีกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยเออโอเคขออนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆแล้วกันนะคะสำหรับทางอัปเดตเนาะ แล้วก็จะมีเป็นอะไรเนี่ย ของ Luxury Boat ชึบ โอเค Set Home Point อย่างละกัน ขออนุญาตไปส่องๆดูละกันนะคะ อุ๊ย อันนี้มีหีบ เก็บก่อน นี่ได้เงินมาแล้ว ขึ้นไปฮะเอ้ย เกาะนี้ปะวะเนี่ย ใช่ปะวะ หรือว่ามันต้องไปอีก รู้สึกว่าเกาะนี้มันจะไม่น่าใช่มั้งอ๋อเกาะอยู่ฝั่งนู้นข้างๆ โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูข้างๆนะคะ ไม่ใช่เกาะนี้ ต้องไปอีกข้างหนึ่งอุ้ยเกาะนี้ดูแบบ <laughs> เฮ้ยคริสต์มาสมาก มีไอ้นี่ด้วย ดวงดาวนะคะสัญลักษณ์แห่งวันคริสต์มาสเนาะ โอเค มีลูกอมลูกกวาดเต็มเกาะเลยฮะ เดี๋ยวเราดูซิว่าเกาะนี้มันมีอะไรมั่ง ขึ้นไป นี่ถึงแล้วใกล้ๆกับไอ้เกาะเมื่อกี้นะ มาอีกฝั่งหนึ่งนิดนึง มี boat river ตรงนี้ มีเรือซานต้า ซานต้าคลอสนะคะไหนดูซิ Merry Christmas นะคะ ต้องการสนใจสิ่งของที่ต้องการ trade เป็นช่วง limited time หรือเปล่า เป็นของแบบ special นะคะ เราต้องมี อ๋อ candy ในการแลกจะมีการแลก Elf Hat Santa Hat อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ โอเควิเทพอ่ะ Set home point set ไว้ก่อน เดี๋ยวแตก <laughs> Home point โอเค accept ไว้ก่อนละกัน สวยฮะ ดูซิเกาะนี้มี โอ้โหเท่เลยอะอะไรวะเนี่ย เข้าไปได้ปะมี NPC อะไรมั่ง ขออนุญาตส่องๆดูละกันนะคะ โอเค เกาะนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่า ตรงลานกว้าง เป็น safe zone โอเค safe zone แล้วมีของอะไรขายมั้งเอ่ย เมื่อกี้นะถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีการฟาร์ม candy เกิดขึ้นนะคะ ก็คือต้องฟาร์ม candy เพื่อเอาของมาแลก special item นั่นเอง โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะแต่เราไปลองดูส่องๆสำรวจเกาะดูสิ ตรงนี้มี NPC Magic Elf นะคะ กดคุยได้ไหม กดคุยได้ ยินดีต้อนรับสู่ร้านค้าของฉัน ต้องการทำสัญญาหรือเปล่า แน่นอน มีอะไรเปล่า Zero Candies นะคะ ก็จะมีการคูณ2 XP ด้วย เออ แล้วก็มีค่า stat refund สุ่มเผ่า อะไรประมาณนี้ โอเค มีอะไรอีกบ้างฮะ เดี๋ยวลองไปส่องๆดูสิ แถวเกาะนี้ก็ โอ้เหมือนจะต้องฟาร์ม candy แล้วมันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเด็ดที่เกาะนี้นี่แหละ คิดว่านะคะ โอ้ใจเย็นใจเย็น โอเค เอ้ยถือว่าแบบ Blox Fruits เขาก็โอเคอยู่นะสำหรับกิจกรรมวันคริสต์มาสไม่ชัวร์ว่ามันมีอะไรพิเศษอีกหรือเปล่าใครรู้ก็บอกได้นะคะไม่ได้เล่น map Blox Fruits แต่พามาดูอัปเดตเนาะเพิ่งอัปเดตด้วยนี่แหละสำหรับทาง map Blox Fruits เกี่ยวกับกิจกรรมนี้อุ้ยเพิ่งเห็นว่ามันมีเวลาด้วยเฮ้ยมันเป็นเวลาของอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเวลาที่นับน่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เกาะนี้นะคะ ก็ใครรู้บอกได้ตรงจุดนี้เนาะโอเคอ่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของอัปเดตคร่าวๆนะคะของทาง map Blox Fruits นั่นเองเกี่ยวกับกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะโอเคอ่ะแล้วก็มาเราทำการแจกโค้ดกันเลยนะคะ วิธีการแจกโค้ดก็ให้มาที่รูปนก Twitter ตรงนี้เนาะทางด้านฝั่งซ้ายมือถ้าใครแบบไม่เคยเล่นเหมือนเราอะไรอย่างนี้เนาะโค้ดเนี่ยค่อนข้างมีเยอะเลยนะคะแต่จะมาแจกโค้ดที่ใช้งานได้ให้หมดละกันสำหรับโค้ดแรกเนี่ยจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า gamer_robot_1m นะคะเออโค้ดนี้ก็กด try ไปจะได้เจ้าตัวคูณ2 EXP มาอีก 1 ชั่วโมงนั่นเอง สามารถไปใส่กันได้นะคะ ใส่ตามนี้ไปเลยนะ โค้ดที่ 4 ใช้ได้ไหมโอเค คนนี้ใช้ได้ก็คือ Kitt Gaming นะคะ KITT Gaming เนาะโค้ดนี้ใส่เข้าไปเลยนะคะ ไอโค้ดนี้นะจะได้มาเป็นเจ้าตัวคูณ 2 EXP เป็นจำนวน 20 นาทีนั่นเอง แล้วก็โค้ดต่อไปนะคะโค้ดนี้ใช้ได้ได้ไหม ใช้ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะสำหรับคูณ 2 EXP นะเกือบ 1 ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ ก็คือโค้ด sub to for 999นะคะเคยโค้ดนี้นะสามารถใส่ได้อยู่เนาะก็กด redeem ไปเลย ต่อไปโค้ดต่อไปนะคะคุณผู้ชมเป็นคูณ 2 EXP เหมือนกันอุ้ยถ้าได้คูณ 2 EXP มาเยอะๆก็คิดว่าน่าจะต้องฟาร์มแล้วแหละโค้ดนี้ใช้งานได้อีกนะคะ nu_is_pro นะคะ ใส่ตามนี้ไปก็จะได้เจ้าตัวคูณ 2 มา อันนี้ไม่ชัวร์ว่ามันกี่นาทีนะเมื่อกี้ดูไม่ทัน แต่ก็คือใช้ได้เหมือนกันสำหรับโค้ดนี้ เอาจริงคือโค้ดมันมีเป็นร้อยเลยอะ oh my god โอเคโค้ดต่อไปนะคะเดี๋ยวจะไปทีละตัวละกันเนาะ ถ้ามันเยอะไปอะไรเงี้ยจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันสำหรับโค้ดนะ โค้ดต่อไปเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า Magic Bus ใช้ได้เหมือนกันประมาณ 20 นาทีนะคะสำหรับโค้ดนี้ Magic Bus นะคะคูณ 2 EXP เหมือนกัน ต่อไปเป็นโค้ดที่มีชื่อว่าอันนี้เลย JCWK กด try ไปนะคะ ใช้ได้ประมาณ 20 นาทีเนาะสำหรับโค้ดนี้ก็สามารถไปใส่ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะต่อไปนะคะจะเป็นโค้ดอันนี้เลย Star Code เอฮิโออะไรสักอย่างหนึ่งคนนี้ใช้ได้เหมือนกันนะคะประมาณ 20 นาทีสำหรับคูณ 2 EXP Star Code เอฮิโออะไรสักอย่างหนึ่งใส่ตามนี้ไปนะคะ โอเค โอ้โค้ดเยอะจริง ต่อไปเป็นโค้ดนี้เลยฮะ b l a x y โค้ดนี้ใส่ได้ด้วยคูณ 2 EXP 20 นาทีสำหรับโค้ด b l a x y นะคะ ใส่ตามได้เลย โค้ดต่อไปจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่าอันนี้เลยเนาะ fat10_v2 โค้ดนี้ใช้ได้เหมือนกันได้มาเป็นเงิน 2 เบลีนะคะ เออ ก็ใส่ตามนี้ไปได้เลย โอเคสงสัยต้องทิ้งไว้แล้วแหละ โค้ดมันเยอะจริงค่ะ จะได้เอาไปคัดลอกกันใส่เนาะ ต่อไปเป็นโค้ดนี้นะคะ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ โค้ดนี้นะคะ fast 10 ก็คือจะได้มาอีก 1 เยนนะ 1 เงินเบลีในเกมนั่นเอง แล้วก็โค้ดต่อไปนะคะ เอาให้หมดนั่นแหละ มี Big News โค้ดนี้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือน่าจะเป็นคูณ 2 EXP เนาะ 20 นาที Big News นะคะ ก็ใส่ไปได้เลยเหมือนกัน แล้วก็อย่างต่อไปนะคะโค้ดนี้เลย The Great Ace นะคะโค้ดนี้ก็ได้มาอีก 20 นาที EXP เหมือนกันนะแล้วก็โค้ดต่อไปเป็นโค้ด Reset Stat เหมือนกันนะคะ ก็สามารถไปลองใส่กันได้ ก็คือโค้ดนี้เลย sub to gamer robot underscore reset 1 เดี๋ยวเราทำการลองใช้ให้ดูในคลิปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโค้ดเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะโค้ดมันเยอะมาก ต่อไปเป็นโค้ดนี้เนาะคูณ3เอ้ยคูณ2 XP นะ ขออภัยเป็นเวลา 30 นาที โค้ดนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็โค้ดที่เหลือล่ะ ใช้งานได้ไหมโค้ดนี้ใช้งานได้ปะฮะ นี่ไงใช้ได้ sub to official newbie ใส่ได้เหมือนกันในตอนนี้ ต่อไป straw hat marine คนนี้ใช้ได้เหมือนกัน โอเค โอ้โห คูณ 2 exp รัวๆนะคะ อันนี้จะเป็นคูณ 15 นาทีสำหรับคูณ 2 exp sub to new master 123 ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีก4โค้ดสุดท้ายในที่สุดก็มาถึงตรงนี้สักที sub to uncle Kizaru นะคะ ใส่ได้เหมือนกัน obtain one stat refund อ๋อเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวนะเพิ่งรู้เนี่ย โอ้ ก็คือถ้าใส่โค้ดพวกนี้ก็คือ มันสามารถเก็บเอาไว้ได้ใช่ไหมอุ้ยเจ๋งนะเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูแล้ว แล้วก็คนนี้ sub to d i g l o c นะคะโค้ดอย่างเยอะที่ใช้งานได้ในตอนนี้นะคะผู้เล่นใหม่ก็คือฟาร์มได้เต็มๆ 5 ชั่วโมง โค้ดนี้โอเค ได้เหมือนกัน แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิ น่าจะใช้งานได้เหมือนกัน ผู้เล่นใหม่นะคะ จะได้ฟาร์มคูณ2 EXP เกือบ 6 ชั่วโมง ก็คือเป็นอะไรที่โคตรจะแจ่มนะคะสำหรับโค้ดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นไง นี่ไง เออ นี่ไงจริงด้วยโค้ด Reset Stat เนี่ย น่าจะใช้ได้ทั้ง 2 โค้ดเลยก่อนหน้านี้นะคะ Sub to อันนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันใช่ไหม Sub Gamer Robot Reset เอ้ยโค้ดนี้ไม่ได้แฮะสำหรับโค้ดนี้ใช้ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร แต่ว่าสามารถใส่โค้ดได้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยเหมือนจะใช้ไม่ได้แค่2โค้ดนอกนั้นคือใช้ได้หมด ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการอารุปอารุปคืออะไรสรุปอัปเดตนะคะ ของทางกิจกรรม Blox Fruits นะคะ ช่วงวันคริสต์มาสแบบนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะที่เราจะมาลองเล่นแบบอะไรแบบนี้ดูเนี่ย โอเค ใครที่อยากจะลองดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบบนี้ Blox Fruits นะคะ ก็บอกกันได้แล้วกันเนาะส่วนเราเนี่ยอาจจะต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมมาสักหน่อยนะเพราะว่าไม่ได้เล่นรายละเอียดเยอะอะไรขนาดนั้นฟาร์มยังไม่ถึงเวล100เลยมั้งตอนนั้นเนี่ยจะไม่ได้ก็ใครที่อยากจะมาลองเห็นกันต่อสำหรับทางแบบ Blox Fruits ก็ลองพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมอัปเดตหรือว่าผู้ทางเกม Blox Fruits ก็บอกมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วกันนะส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะเอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ลากันนะครับผม